แล้วอะไรล่ะที่แบบทำให้มึงติดทีมชาติครั้งแรกมันติดได้ไง
อืม
ทีมชาติครั้งแรกถ้านับจริงๆก็โค้ชคนนี้แหละก็ต้องเป็น
นักบาส
รายการ Thailand Open ไงที่แบบที่ผม dunk ใส่โปสเตอร์ dunk 2ลูกติดอะ
อืม
อ๋อ
รายการนั้นแหละ
Thailand Open 2022
โค้ชเขาเห็นใช่ครับโค้ชเขาเริ่มเข้ามาดูแล้วเขาจะดูนักกีฬาทุกคนครับแล้วเขาชอบผมตรงที่เหมือนที่โค้ชดักชอบอะผมมีหน้าที่คือวิ่ง rebound screen แล้วผมทำอย่างเงี้ยไม่หยุดอารมณ์แบบว่าบ้าๆเขาชอบคนบ้าๆแบบสั่งอะไรก็ทำอะ
ก็เลย
แล้วก็เลยมีชื่อเรียกซ้อมฟีบ้า
แปลว่ามึงติดทีมชาติครั้งแรก2022เหรอ
ไอ้กูเคยติดเอเชียนเกมแต่กูไม่อยากนับเพราะว่ากูติดเพราะว่ากูอยู่โมโนกูไม่ได้ติดเพราะว่ากูเก่ง นึกออกปะ
เหี้ย
เอ้า จริงๆอันนี้พูดแบบพูดตรงๆคือรู้สึกเราไม่ได้เก่งอ่ะแต่เราติดเพราะว่าตอนนั้นเขาให้โมโนทำใช่ไหม
<laughs> อืม อืม อ่าใช่ใช่
เขาเอานักกีฬาโมโนครึ่งหนึ่งไฮเทคครึ่งหนึ่งที่อื่นมาเสริมอะไรเงี้ยเราแค่อยู่ชุดใหญ่แล้วแบบเราเป็นคนไทยที่อยู่ชุดใหญ่ใช่ไหมเขาก็ต้องเอาเราไปด้วยแต่คือพอเราไปแข่งอ่ะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบาสเลยนึกออกปะตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้
ไฮเทคครึ่งหนึ่ง อืมอืม อืม
รู้สึกว่าเราเก่งเลยตอนติดทีมชาติไปอ่ะเลยก็เลยแบบ
อืม
อืม
ไม่อยากนับไงมันแค่แบบเป็นรายการที่แบบเขาเอาไปเฉยๆถ้าติดจริงๆที่แบบเอาแบบจริงๆอ่ะคือเนี่ยเลยฟีบ้า
เชี่ยแม่งโคตรแหวกกูไม่นับทีมชาตินี้กูไม่นับ
เอ้าจริง
<chuckles>
นี่มีคนเม้นบอกว่าผมชอบใจพี่มากครับ
ชอบใจเรื่องไหนอะเรื่องไม่นับอ่ะ
ไม่นับ <chuckles> ไม่นับ
ก็มัน
เรื่องไหน
ไม่ได้ภูมิใจอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้ติดเพราะความสามารถอ่ะผมไปแข่งผมก็ทำอะไรไม่เป็นอ่ะคนเล่นบาสไม่เป็นแค่แบบติดทีมไปเฉยเพราะว่าตัวสูงอะไรเงี้ยโดดได้แค่นั้นแหละแบบมีดีแค่แบบตัวสูงโดดได้แค่นั้นแหละประมาณนั้น
อืม